จ้า มื้อนี้พามาเบิงประเพณีอีสานบ้านเฮาจ้าของบ้านดอนหวายเด้อจ้า
คารวะเอ้ยมากินเด้อ
ดอนหวายกาฬสินธุ์นี่แหละจ้า พามาเบิงประเพณีมื้อนี้ข้าวประดับดินจ้าข้าวประดับดิน
อีมาเด้ อมาเด้ อ เอาเอาให้
บ้านดอนหวายเฮ็ดจั่งซี้จ้าแต่บ้านอื่นเฮ็ดบ่ก็บ่รู้เนาะจ้า
พร้อมแบบนี้น่ะน้ำน่ะ
แต่ว่าบ้านยายบรร ชาแนล เฮ็ดจั่งซี้จ้า
ไปหันหาพ่อใหญ่หั่นน่ะ
ประเพณี เฮ็ดฮอด
ประเภทนี้
เบิดแล้วเนอะนะมันจะได้กินหลาย
ผู้ ผู้ล่วงผู้เพิ่นที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะจ้า
สูไปบ่ต้องถอยไปไกลๆสู
เอ
สูกินน่ะสูไปไกลๆ
อ ไป
เอาขวดมา
อืม
ทิ่มขวดคนจังไหน
เฮ็ดให้ญาติจ้า ผู้ล่วงลับไปแล้ว มารับผลบุญผลทานนี่
ผลบุญกับผลเขาประดับดินบ่
จ้า ออกบ่ออกออก YouTube
มารับเอาเด
อยู่หันละ
บ่
้อ
มาแก้กูขึ้นเนี่ยกูดูว่าอะไร
ออกบ่
แม่นางธรณี
อืมต่อแต่แขนก็ได้ดอก
ข้าฝาก
กูว่าแม่เจ้าก็ไป
เด้อจ้
ไปให้
หาอันนั้น
า
พ่อแม่
ตั้งสองรอบพุ่นน่ะ
ประเพณีประเพณีของบ้านดอนหวาย
ไปฮอดได้ถึงสู่คน
ข่อยเอามาแล้วมันข่อยคือประสาทหลาย
จ้า ฮอดมื้อเขาประดับดิน มื้อนี้สิบสี่ค่ำแม่นบ่
เออน้ำ
ที่แม่นแก้วนี่แม่เดี๋ยวแก้วออกมาร้อยหำหำ
สิบสี่ค่ำเดือน สิบสี่ค่ำเดือน
เดือน
หา
เดือน
เก้า
เดี๋ยวมาใส่น้ำให้เรากิน
เก้าสำหรับอัน
เขาประดับดิน
เขาประดับดินจ้า
บินไทยคนแม่น
สิบสี่ค่ำ
ข้าวประดับดินค่ะ
จ้า
อ๋อ นี่นะมากินอยู่น้ำมูน้ำพวกนี่นะพ่อใหญ่เอ้ยน้ำปูน้ำ
ประเพณี
เอากินอิ่มๆ
นี่นะแม่ป้านี่แม่ป้ายู่อยู่น้ำกันนี่นะ
ถ้าอิ่มแล้วเขามาเบิดก็หาไปน้ำ
น้าลุงก็อยู่น้ำกันนี่นะพ่อลุงสมก็ได้ อยู่น้ำกันนี่นะ
หาไปพร้อมโอ้ยมาหรูหราแท้เนาะลูกบ่ขึ้นแล้วผู้ใดสิมาเอาลูกบาดนี่
ลูกว่ากินแล้ว
โอ้ ยเอาทาลูกบ่ขึ้นเนี่ย
โอ้ยเพิ่นเสียถือลอตเตอรี่เด้อเพิ่นว่าผู้ลวงว่า
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
เอาเอาน้ำฉันมาค่ะแม่ฉันกับท่านได้หยาดอยู่เพิ่นเอาของฉันไปหยาดเบิด
ข่อยก็ว่า ข่อยว่าสิว่าเอายังนี่หน่อยอยู่
คุณแม่
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งปังปัง
ข่อยว่าสิว่าน่ะบ่ยาบ่ข่อยว่าสิถามข่อยก็เลยบ่ถาม
ปังปังรวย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 ปังปัง
เด้อบุญคุณเอ้ย
รวยรวยปังปัง
รับผลบุญผลทานเด้อบุญคุณผู้ลวงเอ้ย มีพ่อพุ่มเพียงเราแม่เพียงเราเพียงเรานั่งเลยเรานั่งใช้ของเป็นข้าเจ้า
เอาหน่ะเรื่องเขาไปทางไหนเราไป
ปญสมเด้อแม่บินปญสมปญสาว
โอ้หันก้อนสิ โอ้ย
ไปได้ปูร่างงานได้งานสาว
คอยสิได้ไปหาอันยาใส่ไม้คัดกินแก้ข้าเขาเย็นนี่
อืม
เอาบัน ข่อยว่าสิถามอยู่ว่าเจ้าสิยาดบ่ข่อยก็เลยมา
ข้าเขาใครบอกไง
กาดบัวจังไดคนกะสิถ่าหยาดคนตายอยู่เนาะ
ซ้ำสอง
เอ้
โอ
ย้
ยนายเนาะ
ก็ว่าแม่นเจ้าสิบ่หานั่น
เฮ็ดบ่เป็นนะเฮ็ดบ่เป็น สู้น่ะก็ว่ามาดึงขึ้นจักคน
ลูกอะไรบ่
บ่ มันคัก
มาดึงเด้อน่ะเลิง
กะโล
สอง ที่สองจะเป็นเขาเขาสา
แล้วเออมาเป็นตะปุพาไปอันหาหมอแต่เนาะเกิดเนาะ
เขาก็อยู่ไปหาเรื่องเนาะ
วน ไม่ได้บาดหรอ
ตีนข่อยมันเปี้ยแม่ขันข่อยถอดข่อยเป็นคน
ก็ได้เดี๋ยวถือเจ้าของเนาะ
เบิ่งเด้อไอ้แม่เอ้ยหมองนี้มันได้กินท้ายเลยนี่
แต่ว่าตื่นนะ บอกคำว่าบอกคนนี้คุณ เอายังเขาเทียน
เอาข่อยเดี๋ยวบ่ลงไอ้สด แต่ข่อยบ่
บ่ได้ไลฟ์ลง YouTube เด้นี่ข่อยมีช่อง YouTube เด้นี่
ข่อยหูจักเลยว่าข่อยกดให้บ่เป็นข่อยเบิ่งแล้วเฮ้อ